เริ่มต้นคุยกับพี่ตีด้วยเคลียร์ประเด็นดราม่าหน่อยเพราะว่าพี่ตีเนี่ยคือคนที่
ครับ
มีประเด็นในโซเชียลว่า ทุเรียนหนึ่งลูกมี5สายพันธุ์โดยมีเจ๊คนหนึ่งเขาเอาไปโพสต์เนี่ยอยากให้พี่ตีเล่าให้ฟังว่าความจริงมันคืออะไรพี่5สายพันธุ์เนี่ย
5 สายพันธุ์มีมาลูกเดียวค่ะนะรสชาติก็จะไม่เหมือนกัน เวลาทานก็เหมือนซื้อหนึ่งลูกได้ทานทุเรียน5 สายพันธุ์เนี่ย
มันคือการเอา จุดเด่นคือหมอนทองเนี่ยเป็นพันธุ์ที่ดีที่สุดอยู่แล้วนะครับ เราแค่เอาลักษณะเด่นของพันธุ์พ่อที่เราคิดว่าดีเอามาเติม ให้กับทุเรียนจริง
หนึ่งต้นจะได้กี่ลูกครับ5สายพันธุ์อย่างเงี้ย
ก็แล้วแต่กำลังต้นครับว่ากำลังต้นถ้าต้นหนึ่งทั่วไปทุเรียนจะไว้ได้ประมาณ40 ถึง 80 ผลตามอายุของเขา ทุกผลสามารถทำได้หมดครับ
ทุกผลจะออกมาเป็น5สายพันธุ์แต่ละ
ไม่ เราต้องเอาเกสรไปแต้มเท่านั้นครับถึงจะได้ครับถึงจะได้สายพันธุ์อันนี้เป็นสายพันธุ์ที่ไม่สามารถเกิดตามธรรมชาติได้ครับ
ทีละหนึ่งทีละหนึ่ง
เกิดจากการที่เราต้องผสมเท่านั้น จริงๆพี่อยากอยู่เงียบๆนะแต่บังเอิญมันเป็นเรื่องขึ้นมาเราก็มีหน้าที่ สร้างความเข้าใจอ่ะ ให้คนที่เขาคุยอ่ะแต่พี่ไม่แค่อยากไปแก้ข่าวในเฟซไงเพราะว่าในเฟซเราไม่รู้จักใคร เราก็แค่อธิบายให้บางคนที่เขาอยากรู้อ่ะจริงๆแล้วพี่มีการ คอนแทคโดยตรงไปกับคนที่เขา ไม่เข้าใจนะอธิบายไปว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ใช้คำว่า5สายพันธุ์เราใช้คำว่า5คู่ผสม นะครับคือทุเรียนหมอนทองเนี่ย1ผลเนี่ยมันมี5ภู นะครับ บางคนอาจจะไม่เชื่อว่าแต่ละภูเนี่ยเราผสมด้วยพ่อที่แตกต่างกัน นะครับบังเอิญ มันเป็นความ คิดที่เรา อาจจะคิดแบบแปลกๆนะเริ่มต้นจากการที่เราคิดว่าทุเรียน1ภูเนี่ยทำไมมันสุกไม่พร้อมกันนะครับเราก็บังเอิญได้โทรไปคุยกับอาจารย์วรพัฒน์นะครับที่ธรรมศาสตร์นะครับว่าซึ่งเป็นรุ่นน้องพี่อะนะครับคุยกับอาจารย์ไก่ว่าอาจารย์ไก่เฮ้ย ทำไมทุเรียน5ภูเนี่ยมันถึงสุกไม่พร้อมกัน นะครับ อาจารย์ไก่ก็บอกว่าถ้าพี่อยากรู้พี่ก็ลองดูสิ ก็คือลองผสม5สายพันธุ์ดูก็เป็นที่มาว่าก็เลยมีการผสมแต่ก่อนหน้านั้นน่ะที่เราจะทำทุเรียน5สายพันธุ์เนี่ย เรามีการทดลอง ผสมทุเรียนในตอนกลางวันก่อน นะครับเราสงสัยว่าเฮ้ยทุเรียนมันต้องผสมตอนกลางคืนเท่านั้นใช่ไหมมันผสมตอนกลางวันได้หรือเปล่ามันก็มีการผสมตอนกลางวัน นะครับนี่ขั้นตอนการผสมตอนกลางวันของเราที่เราทำเนี่ยเราไม่ได้เอาเกสร เราผ่าดอกนะเหมือนเดิมนะครับแต่เราไม่ได้เอาเกสรเนี่ยไปป้าย เหมือนกับที่ทำกัน เราผสมเกสรโดยการที่เราเอาเกสรเนี่ย ใส่ในน้ำยา นะครับ โดยน้ำยาตัวนั้นเราก็เป็นน้ำยาที่อาจารย์เขาทำมานะครับโดยจินตนาการจำลอง จาก น้ำหวานน้ำเชื่อมที่มัน เวลาเราเดินตอนดอกบานแล้วมันเหนียวใส่หัวเรานะ เราจำลองเอาตัวนั้นนะมาผสมโดยเอาเกสรตัวผู้เนี่ยมาใส่ในน้ำยาตัวนี้ แล้วลองไป ฉีดพ่น ที่เกสร ตัวเมียที่เราผ่าไว้แล้ว ก็ผลปรากฏว่า มันติดทั้งที่เราผสมตอนบ่ายเราพ่นตอนบ่ายสามนะฮะมันติด ก็เป็นที่มาของเริ่มจากการผสมเกสรตอนกลางวันก่อน นะครับก่อนจะมาถึงการผสมทุเรียน1ผล5สายพันธุ์นะครับเราเรียกว่า5คู่ผสมนะเพราะจริงๆแล้ว1ทุเรียน1เมล็ดเนี่ยมันคือ1สายพันธุ์งั้นถ้า1ผลมันมี18เมล็ดจริงแล้วเวลาไปปลูกมันคือ18สายพันธุ์ นะครับก็เลยเป็นที่มาของการ ทำทุเรียน ที่เขาเรียกว่าทุเรียน5สายพันธุ์นะที่โดนเป็นดราม่ากันนะฮะจริงๆเราอาจจะใช้ว่าทุเรียน5คู่ผสม
อ่า
นะครับ1ภู1สายพันธุ์นะครับ จริงๆแล้วพี่อธิบายน้อย
อ่า
จริงก่อนหน้ามันมีหลายเรื่องนะ
ครับ
คือหลังจาก มีคลิปออกมาเนี่ยก็มีคนที่รักเรานะครับแชร์มันไปนะพอแชร์ไปมันก็เป็นมีประเด็นหลายเรื่อง เรื่องแรกก็คือมีตำรวจสคบโทรมาก่อนเลย ว่าเฮ้ยได้ข่าวเราก็ไม่รู้ยังไงนะ
อ่าครับ
ได้ข่าวว่ามันมีเคสนี้เกิดขึ้น
อ่า
แต่เพิ่นเราได้อธิบายเขาได้ชัดเจนบอกว่า พี่ผม ก็ว่าผมอธิบายชัดเจนตามคลิปนะครับว่าทุเรียนเนี่ยเป็นทุเรียน5คู่ผสมผมไม่เคยพูดว่าทุเรียน5สายพันธุ์1ผล นะครับเพราะจริงๆแล้วทุเรียน1เม็ดเนี่ยมันคือ1สายพันธุ์อยู่แล้วแต่เราใช้คำว่า5คู่ผสมก็หมายถึงแต่ละภูเนี่ยเราผสมด้วยพ่อ ที่แตกต่างกัน นะครับซึ่งเราทำได้จริงๆแล้วผมไม่ได้ทำงานวิจัยนี้เป็นงานวิจัยของอาจารย์ นะครับแก่นิสิตมาทดลองแล้วมันก็ทำจริง ทำได้จริงๆพอเสร็จจากหลังจากที่สคบโทรมาก็ เราก็ไม่รู้เคลียร์อะไรเขาได้นะแต่เราอธิบายเขาทางโทรศัพท์นะอีก5วันทางสมาคมพืชสวน เชิญตัวแล้วครับ นะครับ มันก็เลย มีความหวั่นใจว่าเราคงโดนเรียกไปให้ไปซักฟอก
ครับ
แต่จริงๆแล้ววันที่ไปสมาคมพืชสวนเนี่ยมันเป็นอะไรที่ ก็ ทำให้เรารู้สึก ว่าเราโชคดีนะครับว่าสิ่งที่เราทำบังเอิญมันไปตรงกับงานวิจัยหลายๆเรื่องของสมาคมพืชสวนที่เขาทำอยู่ ซึ่งเป็นงานวิจัยที่เขาเรียกว่า Senior Effect คือผลของเกสรตัวผู้ นะครับที่มันมีอิทธิพลต่อทุเรียน F1 F1 ก็คือในผลนั้นน่ะของทุเรียนเช่น ถ้าเราเอาพันธุ์พ่อพันธุ์พวงมณีไปป้าย กับหมอนทอง มันจะทำให้ สี ชัดขึ้นนะครับหรือทำให้เกสรทำให้อายุการเก็บเกี่ยวสั้นลง นะครับซึ่ง พี่เชื่อว่าไอ้ตรงนี้มันจะมีส่วนสำคัญอย่างยิ่งเลยในการที่จะพัฒนาทุเรียนพันหมอนทองของเราอ่ะให้มันอร่อยขึ้น มากกว่าการที่เราต้องมานั่งเริ่มปลูกทุเรียนพันธุ์ใหม่ นะครับซึ่งไม่รู้อีกกี่ปีแล้วตอนนี้ทุเรียนพันธุ์ทางเลือกมันก็มีมากเลย มีหลายหลายร้อยหลายร้อยสายพันธุ์ ซึ่งหลายๆสายพันธุ์ที่มันเกิดใหม่เนี่ยส่วนใหญ่จะเกิดจากความบังเอิญ นะครับเราไม่ได้ตั้งใจ ว่าจะให้มันเกิดทุเรียนเช่นเอามาปลูกแล้ว ต้นตอมันตายไปกลายเป็นต้นตอมันแตกมากลายเป็นทุเรียนพันธุ์ใหม่แล้วมันเอิญอร่อย นะเป็นที่มาของทุเรียนหลายๆพันธุ์ที่ทำกัน นะครับจนมันไปถึงทุเรียน DAP ที่ตอนนี้เรากำลังทำอยู่นะครับ
พี่ติพูดถึงเรื่อง DAP แล้วคือคำว่า DAP เนี่ยก็ถือว่าเป็นคำที่เป็นคำใหม่ในวงการทุเรียนประเทศไทยเหมือนกัน
ครับ ครับ
ที่ได้ยินจากสวนประตูจันทร์น่าจะเป็นที่แรกเลยครับ
ครับ ครับ
ทีนี้อยากให้พี่ติอธิบายคำว่า DAP เนี่ยมันคืออะไรพี่
ครับ คือก่อนจะใช้คำว่า DAP จริงๆแล้วพี่ได้โทรไปปรึกษานะครับ อาจารย์นะครับว่า ถ้าเราทำทุเรียนลักษณะอย่างเงี้ยเราจะเรียกกันยังไง ให้มันคนจำง่ายนะครับ พี่ก็ อยากจะใช้อักษรภาษาอังกฤษนะแทนนะครับ พี่ก็ส่งคำไปให้อาจารย์หลายๆคำนะครับซึ่งคำที่ดูแล้วอาจารย์บอกว่ามันน่าจะได้ก็คือคำว่า DAP D เนี่ยมันมาจากคำว่า develop นะครับเพื่อการพัฒนา นะครับA เนี่ยย่อมาจากคำว่า assisted หรือ assisting นะครับก็คือการช่วย นะครับตัว P เนี่ยมาจากคำว่า pollination คือการที่เราช่วย ผสมเกสรนะครับโดยการที่เรามีพ่อแม่ที่ชัดเจนแตกต่างกับการผ่าดอกของ ชาวสวนซึ่งเราผ่าดอกโดยเราคาดหวังให้มันติดดอกเท่านั้นนะให้มันติดดีนะครับแต่การ DAP เนี่ยคือการ เลือก นะครับ เพื่อที่จะพัฒนาให้มันมีคุณภาพที่ดีกว่าเดิมนะครับไม่ได้เน้นเรื่องการติดดอกเท่านั้นนะครับ
พี่ แล้วหลังจากที่พี่ติพัฒนาตัว DAP ขึ้นมาเนี่ย DAP เนี่ยไม่ใช่หลายสายพันธุ์ในลูกเดียวนะแต่มันคือการผสมเพื่อเหตุผล ในการทำ DAP ขึ้นมาเนี่ยพี่ติคิดอะไรอยู่ตอนทำ DAP พี่
จริงๆแล้วตอนที่ทำทุเรียนเนี่ยด้วยความที่เราเริ่มต้นจากทุเรียน100 สายพันธุ์นะครับ เราคิดก่อนว่าเราจะทำสวนยังไงให้เราเอาตัวรอดให้ได้
ครับ
ทีนี้พี่เองเนี่ยอย่างที่เคยเล่าให้ฟังว่า ทำสวนทุเรียนด้วยความชอบอยากจะกินทุเรียน แล้วเราก็พยายามอยากจะสรรหาทุเรียนพันธุ์ใหม่ๆที่ไม่เหมือนคนอื่น นะครับเพราะพี่มองว่าความแตกต่างเนี่ยเป็นจุดขาย งั้นสวนประตูจันทร์เราก็พยายามหาความแตกต่างล่ะ ทีนี้ความแตกต่างอะไรที่มันน่าจะเป็นเรื่องของ ความทันสมัยนะครับหรือว่ารูปแบบใหม่ๆที่คนให้ความสนใจก็เลยมองว่าการขายทุเรียนแปลกอย่างเดียวเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ แปลกแล้วมันต้องมีที่มาที่ไปด้วยนะครับนี่ DAP เนี่ย มันบอกทั้งหมดอ่ะมันบอกเรื่องราวทั้งหมดของสวนประตูจันทร์ให้เห็นว่าให้เราเริ่มถึงเราจะเริ่มจากการปลูกทุเรียน100 สายพันธุ์เนี่ยด้วยความที่เรามีจุดแข็งคือมีทุเรียนที่หลากหลายสายพันธุ์เราก็สามารถเอาความโดดเด่นตรงนี้เนี่ย มาขายได้จริงแล้วปีแรกมันอย่างนี้ครับ ปีแรกมันเริ่มต้นจากการทำทุเรียน พี่ใช้คำว่า make to order คือผลิตทุเรียนตามใบสั่ง นะครับ ก็โดยการที่ ทุเรียนเราเริ่มดอกบานตั้งแต่เดือนธันวา นะครับช่วงปลายเดือนธันวาเนี่ยพี่เริ่มให้ลูกค้าสั่งจองโดยเลือกว่า จะเอาพ่ออะไรแม่อะไร
อืม
เพราะเราเชื่อว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราได้เปรียบคนอื่นแล้วเพราะเรามีทุเรียนหลากหลายสายพันธุ์ส่วนที่เขามีทุเรียนน้อยสายพันธุ์กับเราเนี่ยเขาแข่งขันไม่ได้ละ นะครับเราก็เชื่อว่าเฮ้ย เป็นที่มาของการผลิต make to order ก่อน ก็คือผลิตทุเรียนตามใบสั่งลูกค้า ลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าอยากได้พ่ออะไรแม่อะไรแล้วเราก็ผลิต แล้วเราก็ขายเป็นลูกนะฮะเราจะขายที่ ลูกละ 1,000 บาทถึง 1,500 บาทตามสายพันธุ์ที่ว่าหายากหรือหาง่ายก็จะรับประกันน้ำหนักที่ บางพัน 2.8 กิโลบางพัน 3 กิโลอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เฉลี่ยก็กิโลประมาณ300กว่าบาทถึง500 บาท นะครับแต่เราขายเป็นลูกก็มีการแขวนป้ายไว้ให้ลูกค้าเลยนะครับว่าลูกนี้ใครเป็นคนจองนะครับ พอขายไปแล้วเริ่ม โพสต์ออกสื่อไปก็ไปว่า กลายเป็นว่ามีลูกค้าสนใจ นะครับความแปลกบางคนก็โพสต์ว่าฉันฝากลูกฉันไว้ที่สวนประตูจันทร์ฉันซื้อทุเรียนไว้นะครับ พอมีลูกค้าเริ่มโพสต์อย่างนั้นเราก็เริ่ม เอาเปรียบลูกค้าด้วยการ ใส่บาร์โค้ดของสวนไปด้วย กลายเป็นทุเรียนปีนั้นเราเป็นกระแสที่เราขายดีนะครับลูกค้าก็ มาซื้อทุเรียนที่สวนกันนะครับสั่งจองกันเยอะเลยนะครับขายได้ราคาเหนื่อยน้อยได้เงินเยอะ นะครับ
ตรงคอนเซปต์เลย
ก่อนที่จะพัฒนามาเป็น DAP ต่อไปเพราะว่าเรา พอปีแล้วเรา make to order เนี่ยเรามองว่าปีหน้าเรา เหมือนเดิมมองว่ามันไม่มีความแปลกใหม่พอปีที่ผ่านมาเลยกลายเป็น DAP
อ่า
นะครับซึ่งกระแสก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่พยายามช่วยกันแชร์นะครับ แต่ส่วนหนึ่งมันก็ต้องอธิบายนะครับเพราะเราก็อยากให้ลูกค้าเห็นว่า เฮ้ยเราไม่ได้อยากได้ตังค์อย่างเดียวเพราะการทำสวนของสวนประตูจันทร์เนี่ย จริงๆแล้วถามพี่มัน มันก็ไม่ได้ตังค์มาก นะครับมันเหนื่อยมากกว่า นะครับแต่เรามีความสุขว่าเรา ได้ขายในสิ่งที่คนอื่นไม่ได้ทำแบบเรา นะครับจริงๆแล้วปีหน้าน่าจะมีทุเรียน DP หลายๆพันน่ะ ซึ่งมีลูกแล้วปีนี้ก็น่าจะมีสัก 7-8 ต้นนะ
อ่า
แต่ปีหน้าน่าจะมีหลัก 20-30 แล้วก็อีก3ปีมันน่าจะมีหลักหลายร้อยต้นน่ะ ซึ่งยังคิดไม่ออกนะครับว่าจะเป็นรูปแบบไหนแต่เราเชื่อมั่นว่า เฮ้ยมันแตกต่างคนอื่นมากอ่ะ
แล้วไอ้คำว่าแตกต่างของพี่ตีเช่น DAP เนี่ยเช่นแตกต่างอธิบายคำว่าแตกต่างหน่อยพี่ว่ามันเช่นสมมติถ้าเป็นหมอนทอง DAP หรืออะไรอย่างเงี้ยผสมคู่ยังไงเนี่ยอันนี้คือจุดเด่นจุดด้อยที่พี่ตีคัดออกมาเนี่ยมันมีความแตกต่าง จากทุเรียนทั่วไปยังไงอะพี่
ถามความแตกต่างอาจจะแตกต่างไม่มากนะฮะแต่พี่เชื่อว่า ความน่าสนใจมีมาก
กระแสตอบรับจากที่เริ่มต้นขาย DAP พี่ตีเป็นไงบ้างพี่เหมือน
ก็ดีนะแต่ด้วยความที่เรามีหลากหลายสายพันธุ์มากเกินไป นะครับ ปีหน้าเราคงจะเริ่มเลือกเช่นอย่างปีแล้วพันธุ์ที่ขายดีแล้วนะฮะแล้วก็ดูแลอร่อยคือ แม่หมอนทองพ่อมูซันคิง
อ่า
นะครับหรือตระกูลจันทบุรีกับมูซันคิงปีที่แล้วก็ดีครับชะนีคู่มูซันคิงก็ดีครับ นะครับ คือพันธุ์ที่มันดูลักษณะเด่น ของแต่ละสายพันธุ์เอามาผสมเช่นอีกอย่างคือกบพิกุล
อ๋อ
กบพิกุลก็ดีครับ
ใช่ใช่
กบพิกุลกับหมอนทองกบพิกุลกับมูซันคิง เนี่ยปีนี้เราคงจะคัดไว้ประมาณสัก10สายพันธุ์เด่นๆที่เรา ผ่านมือเรามา3ปีเราเริ่มเห็นแล้วครับว่าพันธุ์ไหนที่มันดูแล้ว มันน่าสนใจ ก็คงจะคัดปีนี้คงจะพัดเด่นๆมาไม่สัก10สายพันธุ์มาทำขาย ส่วนพันธุ์อื่นๆเนี่ยก็คงจะเป็นเหมือนเดิมคือ make to order ตามใบสั่งลูกค้า นะครับ
พี่ตีมีมุมมองเรื่องของการพัฒนาสายพันธุ์ทุเรียนของบ้านเราอย่างไงพี่เพราะเนี่ยสิ่งที่พี่ตีทำอยู่มันเหมือนการพัฒนาหรือต่อยอดจากสิ่งที่เรามีอยู่เนี่ย
จริงๆแล้วตอนนี้ทุเรียนพันธุ์ทางเลือกมันมีเยอะมากนะ เยอะทุกคนก็จะผลักดันแล้วมันก็จะมีหลายค่าย มีทุเรียนพันธุ์ทางเลือกออกมานะครับ แต่พี่มองว่าทุเรียนพันธุ์ทางเลือกเนี่ย ด้วยความที่มันมีเยอะเกินไปนะ มันยากนะ มันยากเหมือนกันที่ เราการที่เราจะตัดสินใจว่าจะเอาพันธุ์ใหม่ไหนเนี่ยเราตอบไม่ได้เลย แน่นอนเราก็ต้องดูพันธุ์ที่มันส่งออกได้นะฮะอย่างตระกูลจันเนี่ยมันก็จะมีจัน1จัน4จัน7หรือจัน10เนี่ยที่ดูแล้วน่าสนใจในสายตาของพี่นะครับ งั้นถามพี่ ว่าการจะพัฒนายังไงอย่างผลของเกสรตัวผู้เนี่ยเรื่อง Senior Effect เนี่ยพี่มองว่าต่อไปน่าจะ มีบทบาทแล้วในเรื่องของการพัฒนาเพราะว่า เราไม่ต้องไปนั่งปลูกพันธุ์ใหม่เรามีหมอนทองอยู่แล้ว แค่เราทำหมอนทองให้แตกต่างจากเดิม ถ้าจะมีสายพันธุ์พ่อที่มันสามารถจะ สามารถเอาไปผสมแล้วมันดีขึ้นมาได้เลย มันน่าจะเร็วกว่าการที่เราจะต้องมานั่งเริ่มปลูกพันธุ์ใหม่ นั้นพี่มองว่าต่อไปเนี่ยในผลของอิทธิพลของเกสรตัวผู้น่าจะมีอิทธิพลมากขึ้น นะครับส่วนเรื่องทุเรียนสายพันธุ์ทางเลือกเนี่ย ตอบไม่ได้จริงๆครับ ก็เราเองเราก็ปลูกหลายสายพันธุ์แล้วเราก็ ไม่สามารถจะตอบได้ว่าพันธุ์ไหนดีที่สุดนะครับอย่างถ้าพี่ชอบจันทบุรี1เพราะว่าหนึ่งเป็นทุเรียนพันธุ์เบา นะครับแล้วก็ น้ำหนักดี นะครับแล้วที่ชอบที่สุดก็คือมันไม่กลัวใบอ่อนปังเวลามันแตกใบอ่อนมาเนี่ย ช่วงเป็นลูกเนี่ย มันไม่สลัด
อืม
อาจจะเพราะว่าทุเรียนมันขนาดเม็ดมันขนาด
เล็ก
ไม่เล็กแต่ไม่ลีบถ้าทุเรียนเม็ดลีบเนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องการร่วงนะฮะแต่ทุเรียนที่มันมีเม็ดเนี่ย มันไม่ร่วง พี่มองจันหนึ่งเนี่ยเราชอบเพราะว่า มันครบองค์ประกอบนะ ทรงก็สวยไม่เบี้ยว นะครับมีใบอ่อนก็ยังไม่เบี้ยวแต่ถ้ามีใบอ่อนมันจะอาจจะมีติดว่าทำให้ลูกไม่โตเพราะปีที่แล้วเนี่ยพี่แบกลูกเยอะ ทำให้มันลูกมันไม่โตเท่าที่ควรแค่นั้นเองนะครับแต่ว่าเรื่องอย่างอื่นพี่ว่ามันผ่านหมดเลยรสชาติมันโดดเด่น รสชาติมันดีกว่ากระดุมอ่ะ
ใช่
นะครับก็น่าจะเป็นตัวแทนกระดุมได้
เออ
นะครับในส่วนของ จันหนึ่งถ้าถามพี่ส่วนตัวชอบอะไรก็ชอบจันหนึ่งก็เตรียมตอนนี้เปลี่ยนยอดเปลี่ยนจันหนึ่งหลายต้นครับ นะครับเปลี่ยนจันหนึ่ง ในส่วนของสวนประตูจันเนี่ยเราอย่างนี้ครับ เราเองในฐานะของผู้ประกอบการเนี่ยเราก็พยายาม จะปรับตัวนะครับให้เราอยู่ได้ เราคิดว่าวันหนึ่งถ้าทุเรียนราคาถูกเนี่ยเราจะอยู่ตรงไหนมากกว่านะครับก็เลยคิดว่า แม้กระทั่งเริ่มตั้งแต่ชื่อสวนนะสวนเราสวนประตูจันนะเราก็หวังว่าผ่านมาจันทบุรีเนี่ยมาแวะสวนประตูจันทร์ นะครับเราก็จะมีในส่วนของที่พักซึ่งปีนี้เราขยายนะครับเราทำที่พัก ให้สำหรับเพื่อนๆนะครับที่จะมาเที่ยวจันทบุรีนะครับอยากจะหาที่พักแบบใหม่ๆนะครับมาพักมานอนในสวน นะครับมาชิมทุเรียน พันธุ์แปลกๆนะครับที่หาชิมไม่ได้ที่จากที่อื่น นะครับ หรืออยากจะ มาดูการผสมเกสรนะครับซึ่งปีที่แล้วมีพรรคพวกนะฮะมีลูกค้าที่อยากจะมาผสมเกสรเอง ก็เลือกนะครับมาได้นะครับ มาจันทบุรีมันมีที่เที่ยวมากมายครับแค่สวนเราเป็นทางผ่านนะครับมีความได้เปรียบนะครับแล้วก็มีทุเรียนที่ค่อนข้างหลากหลายให้เพื่อนๆได้เลือกกันครับก็ผ่านมาจันทบุรีก็ฝากสวนประตูจันทร์ด้วยครับนะครับทางสวนเราก็มี Facebook นะฮะ ชื่อสวนประตูจันทร์เลยฝากไว้นี่นะสวนประตูจันทร์เราจออะนอจันนะฮะทอกะลันไม่มีรอเรือนะฮะสวนประตูจันทร์ลองติดตามเพจได้นะครับ แล้วก็ เรามี LINE แอดนะฮะ ทุเรียน100สายพันธุ์โดยสวนประตูจันทร์ครับเข้ามาได้นะครับ ตอนนี้ก็มีสมาชิกประมาณสัก1,000 คนแล้วฮะนะครับ เราก็เป็นช่องทางการจำหน่ายทุเรียนของที่สวน แล้วก็มีเพื่อนๆที่เข้ามาอยู่นะฮะที่ มีความชอบทุเรียนเหมือนกันนะฮะในนั้นก็จะมีเพื่อนๆที่เข้ามาคุยเรื่องทุเรียน นะครับ ก็ฝาก 2 ช่องทางนี้ไว้นะฮะ Facebook สวนประตูจันทร์แล้วก็ LINE แอดทุเรียน100สายพันธุ์โดยสวนประตูจันทร์ครับ